เมื่อวันที่ 16-18 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 สำนักงานแรงงานจังหวัดชัยภูมิ ได้จัดอบรมอาสาสมัครแรงงาน ตามโครงการอาสาสมัครแรงงานต้านภัยยาเสพติดจังหวัดชัยภูมิ เพื่อให้ความรู้แก่อาสาสมัครแรงงานที่เข้าร่วมอบรมจำนวน 57 คน โดยนางสาวพิญญุดา แจ่มจันทร์ศรี แรงงานจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในการเปิดโครงการดังกล่าว ณ ห้องประชุมนิเวศรัฐ โรงแรมเลิศนิมิต อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ในการอบรมครั้งนี้มีนายณัฐภูมิ ขันโพ ผู้ช่วยป้องกันจังหวัดชัยภูมิ วิทยากรศูนย์อำนวยการป้องกันยาเสพติด และนายกันธนวัฒน์ รณรงค์ เภสัชกรชำนาญการ วิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิ มาให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายยาเสพติด ปัญหาและการป้องกันยาเสพติด กฎหมายกัญชา ขั้นตอนและกระบวนการนำกัญชามาปลูกอย่างถูกกฎหมาย ซึ่งอาสาสมัครแรงงานจังหวัดชัยภูมิได้ให้ความสนใจในเนื้อหาการอบรม และจะนำไปถ่ายทอดสู่ชุมชนต่อไป